สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำที่รักทุกท่าน หลังจากที่น้องซ้อมหนักกับดนตรีสด วงยูกิแบรนด์2 วันเต็มๆครับท่าน เพื่อคัดสรรเพลงดังฟังม่วนหมอลำดังฟังสนุก ส่งความสุขความบันเทิงให้กับบรรดามิตรรักนักเพลงที่รอคอย ทางด้านหัวหน้าประจักษ์ชัยไหทองคำตอกย้ำความเป็นราชินีหมอลำอินดี้ ได้ทีเคลื่อนพลวันนี้ พบกันที่ร้านซับแดงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ใกล้ที่ไหนให้กำลังใจกันที่นั่น อีหลายูกิเพ็ญผกา ลูกสาวหลาไหทองคำนะครับ ส่วนแฟนเพลงแฟนคลับบางคนก็ย้ำอยู่กับที่บอกว่า อีหลามาถูกที่แต่ผิดเวลา ถูกที่ก็คือมาอยู่กับหัวหน้าประจักษ์ชัยไหทองคำ ส่วนคำว่าผิดเวลาคงจะหมายความว่าการลงจากวงหมอลำนั่นเอง หมายถึงยังไม่จบฤดูกาลก็ลงมาเสียก่อน ใจเขาใจเรา เราเคารพในการตัดสินใจ ทุกคนมีทางเลือกมีเส้นทางของตัวเอง หัวหน้าประจักษ์ชัยยังยืนยัน น้องยูพี่ใหญ่มีโอกาสร้องเพลงคู่กันอย่างแน่นอน ฝากเพลงใหม่ฮักลาหน้าพ่อแลเร็วๆนี้นะครับ ให้กำลังใจแอดมินด้วยการกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ